โอ้พระจันทร์เต็มดวงด้วยเอาวันนี้วันนี้ไงวันนี้วันมาฆะใช่ไหม มาฆบูชา
โอ้หัวทิ่มแล้วโอ้ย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  มาเจอแล้ว
อ้าวอ้าวตายห่า
ร่วง
ถ้าเป็นเชือกน้ำตาลนะแบบนี้ขาดไปแล้ว
อืม รวมมันจะ ขาดที่จะไปไกลเลย
โอ้ยตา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 ย
พันแล้ว
อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วรีบถอยห่าง <laughs> จริงๆนี่อะไรแบบเอามือลูดไปลงนู่นเลย
ดูไม่ได้แล้ว
ไปแปะแบบให้เชือกมันตึงอะ เชือกให้เชือกดึงให้เชือกตึง อะตึงแล้วแล้วก็เอามือแบบลูดไปเลย
เอาลงนี้ดีกว่า
อะแล้วแต่อารมณ์ <laughs> เอ้ยแต่ไม่ใช่แล้วแต่ความถนัดเลยอะ
พ้นแล้ว เอานะ
อะ
ถ่ายให้หน่อย
ผมถ่ายมานานแล้วนาทีนึงละ ตั้งแต่มันยังพันกันอยู่อะ
ถ่ายบรรยากาศด้วยนะ ถ่ายดวงจันทร์ด้วย วันนี้ พระจันทร์เต็มดวง
อาจารย์เต็มดวงโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเหลือเกิน
ไม่ได้เปลี่ยนแอกนะมัน
อืม
ติดอยู่กับว่าวนานโขแล้วมัน ไม่ได้มาขัด ใบ แล้ววันนี้วิ่งมาตากแดดตากลมด้วย
อืม หาเนี่ยหาอะไรคุมรถ
วงเดือนจะร่อนกับเพื่อนในเวลาตอนลง
ว่าวงเลยกับว่าควายเหมือนกันไหม
มันก็ คล้ายๆกัน แต่ว่าไฟมันจะมีเขาจะทำส่วนหัวออกมาไง
แต่ว่ารูปร่างคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
รูปร่างคล้ายๆกันมันจะทำเขาแบบนี้ไอ้ว่าไฟมันก็น่าจะ
โอ้ยตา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 ย
โอ้
อุ้ยรอดไปได้ไงเมื่อกี้ เมื่อกี้รอดไปได้ยังไง
เสียวหัวหักเลย
เป็นผมน่ะร่วงไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวนั้นลง ตกบนหลังคาโอ้โห หนัก
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วโอ้
ต้องปล่อยแล้วปล่อย
เอาลงไปเลยจบ
แล้ว
ช่างมัน
ลงแรงเอาหัวลง
แต่เมื่อกี้มันปีกลง
ติดล็อกไป
ถ้าสมมติถ้าว่ามันพับได้ทำไง
นะ
<laughs> ว่าวมันน่าจะพับได้นะ แบบเหมือนน่ะ พอถึงก็เอาไม้ดามให้มันขึ้น
เอามาประกอบนะ
<laughs> มาประกอบ
นี่ยังคิดอยู่เลยเพื่อว่าเวียดนามอ่ะ
ว่าน็อกดาวน์
ว่าเวียดนามมันทำประกอบได้นะ
ก็แบบว่าตัวใหญ่อะถ้าประกอบไม่ได้ก็ขนไปเล่นไม่ได้ มัน <laughs> ก็ทำตัว
โอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะ
มันก็ต้องประกอบได้
ใส่แบกไปใส่
จะถวายพระเครื่อง หรือเอาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดไปนี่อันนี้ไปผมให้สมบูรณ์ที่สุดเตรียมมา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปเป็น ผมจะต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วพี่สมชายไปเก็บเลยแต่ว่า นั่นแหละแล้วพี่สมชายไปไหว้ไว้ขอไว้ก่อน เขาบอกว่า
อันนี้92 นิ้วเหรออาจารย์
น่าจะ เพราะสมัยก่อนเขาเล่น 92 นิ้ว
เออแต่สมัยผมชอบด้วยจุฬา91 92นิ้ว
อันนี้ก็น่าจะเป็น92 นิ้วเพราะยุคสุดท้ายสมัยร5เขาเล่น92 นิ้วใครยังบอกว่า80 นิ้วไม่ใช่80 นิ้วมันเพิ่งมาตัดตอนปี
เออ
2526 นี่เอง มาตัดเหลือ80 นิ้วคือ81 นิ้วครึ่งสมัยก่อนในสมัยรัชกาลที่ 5แล้วพระพิรมภักดีอ่ะเจ้าของบุญรอดเศรษฐบุตรเขาเล่น92
อ่า
นิ้ว
อ่า
แล้วป่าน15 ช่าง
อ่า
นี่ ป่านเขาจะไม่ยอมไปวัดความยาวเขาจะใช้ น้ำหนัก15 ช่าง1 ช่างเท่ากับ6 ขีด เขาใช้มาตราวัดน้ำหนักนี่ของไอ้ฮ่องกง
อืม
เขาใช้น้ำหนักของป่านใน15 ช่างคิดดูด้วยกันล่ะ เพราะนั้นถ้าปล่อยจากสนามหลวงไปเนี่ยเขาคว้ากันนู่นเลย ถึงไอ้ข้อควายเนี่ยนะ ความยาวของป่านนะเขาเล่น92
อืม
นิ้ว
อืม
นี่แหละ แล้วก็เพิ่งจะมาตัดอกมาเล่นกันมาลดกันมาเพราะหลังจากที่อะไรต่ออะไรไอ้ต้นทุนมันสูงแล้วว่าวตัวมันใหญ่มาก92 นิ้วอย่างที่พี่สมชายพามามัน90 นิ้ว100 นิ้วมันลำบากเขาเลยให้ตัดเหลือ80 นิ้ว81 นิ้วแต่ห้ามต่ำกว่า80 นิ้วถ้า80 นิ้วถือว่าเป็นการเอาเปรียบ เพราะว่ามันจะไว เพราะว่าต้องไม่ให้ต่ำโค้งต้องขอบโค้งเสร็จต้องไม่ให้ต่ำกว่า81 นิ้ว80 นิ้วแต่ถ้าป่า79ก็ไม่ได้โดนตัดออก
อ๋อ
สนามก็ถือว่าเอาเปรียบ นี่แหละนี่คือไม้มงคลที่มันมีเรื่องราว
ใครไปโดนบุญหลงอ่ะ
คุณหลวงไม่รู้เรื่องคุณหลวงนั่งอยู่ เนี่ยผมมาทำติดเนี่ย
อันนั้นมันเป็นของเก่าเต็มเลยเนี่ยไหนอะ อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยว่าวที่นี่ไงผมถูกดูถูกมันจะเป็นลายธงชาติเลย
อืม
เป็นลายธงชาติทั้งหมดเลยอ่ะ นี่แหละ ที่ผมมีอยู่ก็มีอยู่แค่นี้นอกนั้นไม่มีเหลือ
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นไม้6 ศอกอายุ120 ปี
อืม
เนี่ยไม้6 ศอกเนี่ย อันนี้ไม้6 ศอกของผม
อืม
เนี่ย อันนี้6 ศอกไม่ต่อนะจริงๆมันเป็นผมตัดมา
อืม
แต่มาอยู่บ้านนั้นไม่เห็นมีอะไรเลย
จากที่เพชรบุรีอ่ะ ตัดมา7 ศอกไม่ต่อไม่มีใครทำไม้7 ศอกไม่ต่อผมตัดออกมาเนี่ยแล้วเนี่ยไม้ตอนนี้อายุ แห้งแล้วเนี่ย4 ปีแล้ว แต่แล้วอาจุบอกอยากให้ใครนะเขาเอา10,000 ตอนจุฬา6
อืม
ศอกเนี่ย อันนี้ปีกมัน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องดัดอีกเนี่ยแล้วพี่สมชายดีผมจะดัดไม้ไม่มีไม้เลย ผมจะ
อืม
กรรมวิธีผมจะดัดแบบนั้นแต่เนี่ยมันดันมาตรงโจทย์กับตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
ดูสิเนี่ยความยาวเท่ากันมันมหัศจรรย์ไหมแล้วผมก็ทำไปมาเฮ้ย อะไรเนี่ยมันเข้ากันหมดเลยอะ
อืม
แล้วตัวนี้เป็นไม้6 ศอก เนี่ยผมได้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย แฟนผมก็ถามว่าทำไมเนี่ย3 ชั่วอายุคน120 ปี
อืม
ผมบอกแล้วไม้ตัวนี้พี่สมชายไปเก็บได้เลยแล้วนั่นได้เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมค้นประวัติได้นะ ไม้ตัวนี้จะมีเรื่องราว เพราะหลังจากนี้ผมจะต้องเอาประวัติไม้ตัวนี้ทั้งหมดและทำรายงานถวายพระเทพ มันจะเป็นเรื่องเล่าขานอีกต่อไปผมจะต้องค้นหาว่าใครเป็นคนทำไม้ชุดนี้120 ปีเนี่ยต้องถามชื่อแล้วผมต้องทำอย่างเนี้ยถวายรายงานพระเทพ
อืม
ให้ท่านทรงรู้เลยเพราะท่านจะต้องถามแน่นอนว่าไม้ว่าวจุฬา6
โอ้เก่ง
ศอกเมื่อสมัยรัชกาลที่5มันอยู่ที่ใคร
อืม
แต่ที่ไหนได้อยู่ที่ผม
อืม
เพราะนั้นจะมีไม่กี่คนที่ผมให้พี่สมชาย
โอ้ย